สวัสดีค่ะ ใครอยากทานเนยถั่วพิสตาชิโอแบบเข้มข้น ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล น้ำมันและเกลือ ในคลิปนี้MeeOyจะมาสาธิตวิธีการทำเนยถั่วพิสตาชิโอ 100% แบบโฮมเมดที่ทำง่ายและอร่อย สามารถนำไปต่อยอดทำเมนูอาหารคาวและอาหารหวานได้อีกหลายๆเมนู ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะMeeOyจะใช้ถั่วพิสตาชิโออบสุก 200 กรัม โดยนำไปปั่น โดยถั่วพิสตาชิโอนี้MeeOyได้อบที่อุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียส เปิดไฟบนไฟล่าง ปิดพัดลม ใช้เวลาในการอบประมาณ 8-12 นาที ขึ้นอยู่กับขนาดของถั่วพิสตาชิโอ หลังจากที่อบเสร็จใหม่ๆ ให้พักทิ้งไว้ให้อุ่น แล้วจึงนำมาปั่น ในขณะที่ปั่นอยู่นั้น อย่ากดเครื่องปั่นค้างไว้นาน ให้กดและหยุดเป็นพักๆ เพื่อเป็นการถนอมเครื่องปั่น ให้ปาดส่วนของถั่วพิสตาชิโอที่ติดอยู่บริเวณขอบด้านบนของโถปั่น เพื่อที่เวลาปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้เนยถั่วพิสตาชิโอที่มีความเนียนอย่างทั่วถึง หลังจากนั้นให้ปั่นต่ออีก 10 วินาที จะใช้เวลาในการปั่นทั้งหมดไม่นานขึ้นอยู่กับกำลังไฟของเครื่องปั่น MeeOyแนะนำให้ใช้เครื่องปั่นที่มีกำลังไฟ 1,000 วัตต์ขึ้นไป เพราะว่าจะง่ายต่อการปั่นใช้เวลาไม่นาน และก็จะได้เนยถั่วพิสตาชิโอที่มีความละเอียดเนียนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเนยถั่วพิสตาชิโอที่ให้ทั้งความหอมอร่อย และมีสีที่สวยบรรจุใส่โหลแก้วที่มีฝาปิด ปิดฝาให้สนิทพักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องห้ามโดนแสงแดดและความร้อน สามารถเก็บไว้ทานได้นานประมาณ 2-3 สัปดาห์ แต่ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นสามารถเก็บไว้ทานได้นานประมาณ 2-3 เดือน เวลาจะนำมาทานให้ใช้ช้อนแห้งและสะอาดตักทุกครั้ง MeeOyต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ